สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ วันนี้เราก็จะมาปรับพื้นที่นะคะ ที่นี่เป็นที่ตั้งของสมาคมไทยสุขสันต์นะคะ นี่นะคะ ดูบรรยากาศก่อนนะคะก่อน ก่อนที่จะเป็นรูปเป็นร่างนะ นี่นะคะ ให้ดูทุกมุมเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ วันนี้เราต้องมาจัดพื้นที่ทุกอย่างเลยค่ะ ที่นี่นะคะ นี่ ดูอีกมุมหนึ่งนี่นะคะ เห็นมันฮกๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราปรับแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูตอนที่มันสะอาดแล้ว
แล้วมาดู after
ใช่ อันนี้ before ค่ะ แล้วถึงเข้าไปดู after นะคะ before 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 ต้นไม้ใหญ่โตชอบอยู่นี่หูกวางก็ใหญ่ใหญ่ แต่นี่ผุพังหมดละ นี่นะคะ
ไว้มันไม่ได้มันจะได้ไปผมมีก็ไป
เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บหลักฐานไว้ เก็บหลักฐานไว้ โอเคค่ะ